สวัสดีค่ะพบกับแพนในช่วง Hiso Happenings นะคะ และในช่วงนี้มาอัปเดตข่าวสารผ่านช่องทาง V-Room กันเหมือนเดิม ช่วงนี้ก็จะต้อง stay safe กันอยู่นะคะ มากันที่ข่าวแรกกันเลยกับวง Twice นะคะ โอ้โห เดี๋ยวไปดูกันช่วงนี้เกาหลีเขาฮอตกันมากๆ และก็เรียกว่าติดอันดับนะคะ ดาราที่มีรายรับเยอะที่สุดเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าวง Twice นะคะ ใครติดอันดับนี้ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเก้าสาววง Twice Girl Group หลากสัญชาติโดยการปลุกปั้นของค่าย jyp Entertainment นั้น คือหนึ่งในศิลปินกลุ่มหญิงที่ขายดีที่สุดของวงการเพลง K-pop กับตัวเลขทรัพย์สินโดยรวมของวงที่ตามรายงานระบุว่ามีไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือกว่า หนึ่งพันห้าสิบแปด ล้านบาท และถ้าจะพูดถึงจือวี่น้องเล็กจากไต้หวัน ผู้เป็น visual หรือหน้าตาของวงนั้นต้องบอกว่าเธอไม่เพียงประสบความสำเร็จ ในฐานะศิลปินไอดอล K-pop ที่ขายดีและหน้าตาดีที่สุด แต่ทางครอบครัวของเธอเองค่ะ ก็มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมากอยู่แล้ว เรียกว่าคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดอีกหนึ่งคนกันเลย ตามประวัติระบุว่าจือวี่วัย ยี่สิบสอง ปีมาจากครอบครัวนักธุรกิจ คุณพ่อคุณแม่ของเธอเป็นเจ้าของตลาดนัดกลางคืนที่มีชื่อเสียงในไต้หวัน รวมทั้งลงทุนในโรงพยาบาลอีก สาม แห่งในไต้หวัน และนอกจากนี้ค่ะ คุณแม่ของเธอก็ยังครองตำแหน่งผู้บริหารของโรงพยาบาลศัลยกรรม ความงาม รวมทั้งยังเปิดคาเฟ่ที่โด่งดังมากในไต้หวันอีก สอง แห่งด้วย ทั้งหมดนี้จึงไม่น่าแปลกที่เมื่อนำมารวมกับรายได้จากการเป็นศิลปินของจือวี่ เธอคนนี้จึงถือเป็นสมาชิกวง Twice ที่อายุน้อยที่สุด แต่ร่ำรวยที่สุดในวง โอ้โห เยี่ยมยอดมากเลยนะคะ